เอ๊ะ ข้าอยู่ข้างนอก เจ้าเด็กเกินไปที่จะสู้กับข้า เจ้าแพ้แล้ว รีบยอมแพ้ซะดีๆ ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อกำลังรบใช้กลอุบายทำให้ศัตรูสับสน และทำให้คู่ต่อสู้เข้าใจผิดจึงจะชนะ นี่ถือว่าปกติ อย่าโกรธไป
ข้าจะไม่มีวันอภัยให้ท่าน
นี่ไม่ใช่ความผิดของข้านะ นี่เป็นวิธีปกติ วิธีนั่นมันได้ผล
เหมยหยิน เหมยหยิน เจ้าเป็นอะไรไป
หยุนเช่อชนะและเข้าสู่รอบที่7ของกลุ่มสายล่าง เจ้าทำอะไรลงไป
ข้าไม่ได้ทำอะไร บางทีนางอาจเด็กเกินไปและไม่เคยสัมผัสความโรแมนติก
ณ จุดนี้ศึกประทับเทพเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
สี่บุตรเทพแห่งภูมิภาคศักดิ์สิทธิ์บุรพาได้ถือกำเนิด
นี่เป็นยุครุ่งเรือง
เกิดอะไรขึ้น
สุยเหมยหยินไม่มีประสบการณ์ ข้าจึงชนะโดยใช้กลอุบายเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงโกรธ ในที่สุดข้าก็มาถึงจุดนี้ จัสมิน รอข้าก่อน
วันพรุ่งนี้ อาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ หลัวฉางเชิง ขอบเขตจิตวิญญาณเทวะขั้นที่10ปะทะอาณาจักรประกายแสงสุยหญิงเย่ ขอบเขตจิตวิญญาณเทวะขั้นที่10 3วันต่อมา ศาลากระบี่หัวใจนินจวินซี่เลื่อย ขอบเขตจิตวิญญาณเทวะขั้นที่10ปะทะอาณาจักรลำนำหิมะ หยุนเช่อ ขอบเขตเทวทันขั้นที่8
ที่พำนักอาณาจักรลำนำหิมะ
จะเว้นเสียเลย เจ้าจะรับมือกับนางยังไง
ตอนนี้ข้ามีไข่มุกกงล้อกาลเวลาในมือ7 เม็ด หากข้าฝ่าฟันอุปสรรคสำเร็จใน7 เดือน อาจพอเป็นไปได้
หยวนเช่อ นี่ยังสูงไม่พอสำหรับเจ้าอีกหรอ
ยังไม่พอ ข้าต้องคว้าแชมป์ ไม่งั้นมันก็ไร้ความหมาย
หยุนเช่อ ไสหัวออกมา
นางดูโกรธจริงๆ
สุยหญิงเย่ เจ้าหมายความว่ายังไง หยวนเช่อ อธิบายมา เจ้าทำอะไรกับน้องสาวข้า
นางยังไม่รู้ ยังพอมีหวัง แม่นางหญิงเย่ ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าเจ้าหมายถึงอะไร น้องสาวของเจ้าและข้าเป็นคนแปลกหน้า เราคุยกันแค่2 ครั้ง แต่น้องสาวของเจ้าเป็นคนริเริ่ม สิ่งเดียวที่เหลือทิ้งไว้คือการต่อสู้บนสังเวียนประทับเทพ เกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวเจ้า
เจ้า หลังการต่อสู้ เหมยหยินละทิ้งทุกคนและหนีไปคนเดียว นางขังตัวเองไว้ในห้องโดยไม่กินอะไรเลยจนกระทั่งตอนนี้ เจ้าทำอะไรกับนาง
อาจเพราะว่านางพ่ายแพ้
เหลวไหล เหมยหยินเข้าสู่ชุมนุมเทพลมปราณด้วยทัศนคติที่ร่าเริง นางไม่สนใจว่าจะชนะหรือพ่ายแพ้ นางจะผิดหวังที่พ่ายแพ้ได้ยังไง
ข้าคิดว่าเนื่องจากผลของการบาดเจ็บจากการต่อสู้ในโลกแห่งจิตวิญญาณ
ใช่ นอกจากเรื่องนั้น การต่อสู้ระหว่างหยวนเช่อกับเหมยหยินเปิดโล่ง ทุกคนเป็นสักขีพยาน ไม่มีความขัดแย้งทางวาจา หรือการสัมผัสทางกายภาพ ไม่มีอันตรายเกิดขึ้น เป็นอย่างนั้นหรอ บางทีข้าวู่วามไปหยุนเช่อ ข้าเชื่อใจเจ้าสำหรับตอนนี้ ข้าเป็นคนที่ผิดคราวนี้ ที่แทนน้องสาวข้าไม่เป็นอะไร และไม่เกี่ยวอะไรกับหยุนเช่อ ข้าขอโทษ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา แม่นางหญิงเย่
ท่านพี่
ข้าตายแน่
เหมยหยิน ทำไมเจ้ามาที่นี่
ทั้งหมดไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด ข้าได้ยินว่าท่านพี่มาคิดบัญชีกับหยุนเช่อ ดังนั้นข้าไม่มีทางเลือกเลยรีบมา ท่านไม่ได้ทำร้ายเขาใช่ไหม
ความไม่ชอบมาพากลก่อนหน้านี้ของเจ้าไม่เกี่ยวกับหยุนเช่อหรอ
แน่นอน มันสำคัญ เพราะว่าเขาทำร้ายข้า เขาทำอะไรไม่ดีกับข้า
หยุนเช่อ เจ้าทำอะไรน้องสาวข้า
เรื่องนั้น โชคไม่ดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ยังคงตามมา ท่านทำอะไรนะท่านพี่
ไม่ใช่เจ้าพูดว่าเขาทำอะไรไม่ดีกับเจ้าหรอ
ตอนนั้นข้าโกรธจริงๆ แต่หลังจากที่ข้ารู้เรื่อง ข้าก็ไม่โกรธ ที่จริงข้ามีความสุขนิดหน่อย
เหมยหยิน เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เกิดอะไรขึ้น
ข้าแค่ต้องการแต่งงานกับพี่หยุนเช่อ
เหมยหยิน เจ้าเพิ่งพูดว่าอะไรนะ
ข้าพูดว่าข้าอยากแต่งงานกับพี่หยุนเช่อ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ